ดูน้องเฟิร์สมากินข้าวผัดต่อนะครับ
บ๊บ
เลยครั้งเรียนนี้พิฆาตไปยอดออมสินนะ
เฟิร์สดำดำ ดำข้าวผัดนะครับ
ดำ โอ้โห
สองจาน
อ๋อ
งับครับงับ
หมับ
โอ้โห อร่อยมากครับโอ้โห
หมับโอ้โห เหี้ย มึงดำได้ไงวะ
มาบเดี๋ยวมาบเดี๋ยวหมด
ทำไมกินเลอะวะ
อ๋อ อีเด้
แบบ ข้าวผัดเต็มเต็มจาน เดี๋ยวน้องเฟิร์สจะหนึ่งนาทีแล้วกินช้า
โอ้
หมดแล้วครับ เพียงเวลาแค่หนึ่งนาทีสามสิบวิครับ
อ๋อเป็นอ่ะ